ขอเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ สำหรับเมนูอาหารเพื่อสุขภาพ วันนี้ขอเสนอแกงเขียวหวานเพื่อสุขภาพค่ะ เมนูนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ดูแลสุขภาพ แล้วก็รักษาสุขภาพค่ะ ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากค่ะ แล้วก็ผักส่วนใหญ่ของเราก็เน้นผักฤทธิ์เย็นค่ะ แต่ก็มีฤทธิ์ร้อนเสริมด้วยค่ะ เมนูนี้กินได้ทั้งคนที่มี ภาวะร้อนเกิน แล้วก็ มีภาวะร้อนเย็นพันกันด้วยค่ะ เพราะเรามีฤทธิ์ร้อนที่จะ เข้าไปปรับสมดุลของอาหาร ในเมนูนี้ด้วยค่ะ ต่อไปก็เราก็ไปดูขั้นตอนการปรุงเลยนะคะ เมนูแกงเขียวหวาน เราเน้นผักฤทธิ์เย็น แล้วก็มีฤทธิ์ร้อนเสริมบ้าง ผักอะไรก็ได้ที่เรามีไม่จำเป็นต้องเหมือนวันนี้ อาจจะเป็น เหมือนวันนี้หรือว่าไม่เหมือนก็ได้หรือมากกว่านี้ก็ได้ เท่าที่เราหาได้นะ สำหรับวันนี้ก็มีฟักเขียวนะ มีน้ำเต้า มีมะเขือเปราะ มีบวบงู มีบวบหอม ผักใบเขียว ผักใบเขียวเนี่ยเราใช้อะไรก็ได้ สำหรับวันนี้เรามีอ่อมแซบนะ มีใบอ่อมแซบ ต่อไปเราเสริมด้วย ผักที่เป็นฤทธิ์ร้อน วันนี้ก็มี ฟักทองนะ ฟักทองแก่ ฟักทองแก่เนี่ยเพื่อจะปรับสมดุลสำหรับคนที่มีภาวะเย็น แล้วก็ใบมะกรูดปรุงรส ใบมะกรูดไว้สำหรับปรุงรส ใบโหระพา นี่ ที่สำหรับปรุงรส แล้วก็เครื่องปรุง คือหรือว่าเครื่องแกงของเราเนี่ยวันนี้ ใช้ตะไคร้อย่างเดียว เพราะว่ามีคนกินเจอยู่ นะ หรือไม่ถ้าว่าไม่ถ้าธรรมดาถ้าไม่มีคนกินเจเราอาจจะใส่หอม ไปก็ได้นะ แต่ว่าวันนี้มีคนกินเจแล้วก็เลยใช้ตะไคร้อย่างเดียว แล้วก็ทีนี้แกงเขียวหวานต้องมีน้ำกะทิเนาะ แต่เราก็มีเหมือนกันน้ำกะทิเราเป็นน้ำกะทิ ปลอมๆเลียนแบบนะเลียนแบบกะทิโดยการใช้ข้าวสารที่เราหุงนี่นะคะมาแช่น้ำให้มันพองเพื่อพอที่จะปั่นได้เนี่ย อย่างน้อยแต่อย่างน้อยก็ประมาณ4 ชั่วโมงนั่นแหละ เอามาปั่นใส่เครื่องปั่นปั่นแล้วกรองเอาแต่น้ำพักไว้นะกรองแต่น้ำพักไว้ ปริมาณก็ขึ้นอยู่กับว่าถ้าเราทำมากเราก็ต้องใช้ข้าวมากถ้าทำน้อยเราก็ต้องใช้ข้าวสาร น้อยนะ แล้วว่าแกงเขียวหวานต้องมีสีเขียวสีเขียวของเรานี่เราใช้ ผักใบเขียวนะผักอะไรก็ได้ที่มันมีให้มีสีเขียวอย่างวันนี้ของเราเราใช้ใบเตยเราใช้ใบเตยเอาใบเตยมา ล้างให้สะอาดหั่นแล้วก็เอาไปปั่น กรองเอาแต่น้ำใบเตยพักไว้ เครื่องปรุงอีกอย่างหนึ่งก็คือเกลือนะคะเกลือ ทีนี้น้ำใบเตยได้แล้วน้ำใบเตยได้แล้วน้ำข้าวได้แล้วทีนี้ก็เป็นขั้นตอนการปรุงขั้นตอนการปรุงก็ 1ต้มน้ำให้ร้อน ไม่ถึงกับเดือดก็ได้ให้ร้อนแล้วเราก็ใส่ ข้าวปั่นลงไป น้ำข้าว น้ำกะทิเลยน้ำกะทิ ตะหลิวตะหลิวหล่นเอา ใส่ตรงนั้นเลย
เวลา
นี่น้ำกะทิ พยายามคน อย่าให้มันเกาะก้นอย่าให้มันเป็นก้อนถ้ามันเป็นก้อนแล้วมันจะเกาะกระทะเกาะก้นหม้อก้นกระทะทำให้ไหม้นะคะ และหลังจากพอเข้ากันแล้วทีนี้เราก็ใส่น้ำใบเตยปั่น ใส่น้ำสีเขียวน้ำสีเขียวจะเป็นน้ำอะไรก็ได้ใบเตยก็ได้ตำลึงก็ได้ผักหวานก็ได้ที่มีสีเขียว
เขาจะต้องใช้
เขียวมากใส่มากเขียวน้อยใส่น้อยต้องการเขียวมากก็ใส่มาก
ยาที่ เขากินยาไปผ่าตัด
เขียวกำลังดี
แต่เราไม่อยาก
คนให้มันเข้ากันนะพอแล้วตามด้วย ตะไคร้ ใส่ตะไคร้นะ ตะไคร้ ใส่ตะไคร้ เครื่องแกงของเราก็มีตะไคร้ ใส่ตะไคร้ลงไป
ก็ถามว่าท่านอยู่ที่โรงพยาบาลรัฐบาล แต่ทำ เพราะว่าบางคน อย่างเป็นหมอปัจจุบัน
ทีนี้รอ ให้มันสุกก่อนรอให้ตะไคร้ รอให้น้ำเดือด
จ่ายยาแล้ว
ตามด้วยตะไคร้ สำหรับขั้นตอนนี้เราต้องพักไว้สักระยะหนึ่ง ให้เพื่อที่จะให้กลิ่นตะไคร้มันออกให้เวลาหอมตะไคร้ แล้วก็หอมตะไคร้แล้วเราก็ใส่ ผัก ผักที่เราเตรียมไว้ วันนี้เราต้องใส่ฟักเขียวก่อน เพราะว่า ฟักเขียวมันสุกช้ากว่าอย่างอื่น เราต้องใส่ฟักที่สุกช้าก่อน เราต้องใส่
สงฆ์ควรจะเข้าพระ
ผักที่สุกช้าก่อนก็คือฟัก
เป็น
พอฟักเขียว ใส่ฟักเขียวไปแล้วทีนี้ก็ตามด้วยน้ำเต้า น้ำเต้าก็สุกช้า
น้ำเต้ามันก็สุกช้าเราก็ใส่ไปหมดเลยพร้อมๆกับฟัก
เพราะว่ามันเป็นทุกวัน
แกงนี่คนเหนื่อย
พยายาม
ก็ดูใส่ฟักเขียวกับน้ำเต้าไปสักพักหนึ่ง ดูแล้วน้ำเต้าใกล้สุกแล้ว เราก็ใส่ การที่เราจะใส่น้ำเต้าให้มันใกล้สุกก่อนเพราะว่าถ้าอย่างนั้นมันจะดำนะมันดำ เพราะว่ามะเขือเปราะนี่ถ้าเราใส่ไปแล้วมันจะดำมะเขือน่ะถ้าอย่างอื่นไม่สุกแล้วมันจะดำแล้วต่อไปพอใส่น้ำเต้าเสร็จแล้วเราก็ใส่มะเขือเปราะลงไป
แล้วก็ล้อว่ากูก็เป็นโค ทั้งที่แข้งขาหน้าตาไม่เหมือนโค แต่ล้อว่าเป็นโคเราลองไปเทียบดู ก็เหมือนพระในพุทธศาสนาบอกว่าท่านเป็นสงฆ์ แต่สงฆ์จริงๆในความหมายของพระเจ้านะ ในบทสวดนี้ก็ มีสี่คู่เท่านั้นเองนะ สี่คู่นะ สี่คู่ โสดาปฏิภาคโสดาปฏิผล อนาคาปฏิภาคเป็นผล
มะเขือเปราะแล้วก็ตามด้วยบวบงู
คือยังสอบ ครบไม่ผ่าน
ท่านไม่ได้บอกว่าผู้ทรงองค์ผมผ้าหรือไม่นะท่านบอกว่าทรงผู้ปฏิบัติ
นี่บวบงูนะคะ
ทรงผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ทรงปฏิบัติมีญาณปัญญา ได้ โสดาปฏิทา
สงฆ์ท่านมีแค่นี้ แล้วท่าน ที่อื่นเป็นสมมุติสงฆ์ นะแต่นั้นเราเข้าใจใหม่นะอริยสงฆ์ของท่านมีแค่8ที่สมมุติ
เพราะสองอย่างนี้มันสุกใกล้ๆกันเราใส่ไปใกล้ๆกันได้ เราใส่บวบงูเสร็จแล้วเราก็ใส่ฟักทอง ของเรามันเอาธรรมชาติ ธรรมชาติเราไม่ต้องเอา ให้มัน พิธีรีตองมาก
ตอนนี้กำลังใส่อะไรลงไปคะ
ใส่ฟักทองค่ะ ฟักทองนี่เป็นฤทธิ์ร้อน ก็ใส่บัวหอม การที่เราใส่บัวหอมหลังสุด เพราะว่าบัวหอมมันนิ่ม ถ้าเราใส่ไปก่อนมันจะเละหมด ใส่บัวหอมเสร็จแล้วทีนี้รอให้ผักทุกอย่างสุก พอดูแล้วผักทุกอย่างสุกแล้วทีนี้เราก็ตามด้วยใบมะกรูด โรยด้วยใบมะกรูด โรยด้วยใบมะกรูด โรยใบแมงลัก
มะกรูดนี่คือแต่งกลิ่น
แต่งกลิ่นค่ะ นะ ก็จะปรุงรส ใบโหระพา โรยใบโหระพานะ โรยใบโหระพา แล้วก็คนให้เข้ากัน
กลิ่นหอมขึ้นมาเลยนะคะ
แล้วก็ตามด้วยผักใบเขียว วันนี้ก็คืออ่อมแซบ ผักใบเขียววันนี้เป็นอ่อมแซบเขา ที่เป็นอ่อมแซบเนี่ยเราต้องใส่หลังสุด เพราะว่าอ่อมแซบนี่เป็นผักที่อ่อน ถ้าเราใส่ก่อนนี่มันจะทำให้เละ เราก็เลยต้องใส่หลังสุด แล้วทีนี้ก็เราก็โรยผักใบเขียว วันนี้เป็นอ่อมแซบเราต้องโรยสุดท้ายเพราะอ่อมแซบถ้าใส่นานมันจะสุกมากมันจะเละ เราก็เลยต้องโรยหลังสุดค่ะ แป๊บเดียวนะอ่อมแซบแป๊บเดียว อ่อมแซบเสร็จเราก็คนให้เข้ากัน คนทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็ปรุงด้วยเกลือนะ ประมาณ 30% แล้วก็ทีนี้ก็ปรุงรสละ ปรุงด้วยเกลือนะ คนให้มันเข้ากัน ชิมรส ก็ได้แล้ว นี่ก็คือ เสร็จแล้ว แกงเขียวหวานของเรานะคะ แกงเขียวหวานสุขภาพของเราเสร็จแล้ว น่ากินมากเลย เหมือนเลยนะ แกงเขียวหวานเพื่อสุขภาพของเราทำยากไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว หวังว่าทุกคนคงจะพอทำกันได้นะคะ ขอให้ทุกท่าน มีสุขภาพที่แข็งแรง นะคะ แล้วก็อร่อยกับเมนูแกงเขียวหวานที่ทุกท่านได้ทำนะคะไว้พบกันเมนูต่อไป พยายามที่จะหาเมนูเพื่อสุขภาพ มานำเสนอท่านนะคะสำหรับผู้ดูแลสุขภาพ ทุกท่านค่ะ ขอเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ